โอเคครับผมนี่ก็ มาแล้วนะ อะไรนะ เพลงมันติดลิขสิทธิ์ไว้ไอ้เหี้ย กูปิดเสียงบอทดิสก่อนไอ้สัส มานี่ดูทีม7-3อีกทีมนึงแล้วกันนะ
เอง
แต่เป็นทีมรูปแบบคล้ายๆกันนะเดี๋ยวผมขอปิดจอแบบ แต่ไอเพลง ปิดเสียงนะ โอเค นะ นี่เราจะมา
ไปเลยพี่ว่าไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์
ทีม คล้ายๆกันนะ
Illusion
แต่อันนี้จะไม่ใช่กระต่ายจะเป็นแกะนะซึ่ง หน้าที่แกะก็คืออีลูให้ค้างคาวนะส่วน แล้วก็เบสให้ไบซันนะอันนี้ใบ ของไม่ได้ฟูอะไรนะของแบบเดิมๆนะ ขาวก็แค่มีหน้าที่ก๊อปหมดแต่สวยละ
เกราะแสงคุ้มครอง
ถูกแล้วแหละ
ปีกสวรรค์
ก๊อปถูกตัวป่ะเนี่ย นั่นไง เดี๋ยวนะ
เวทรักษา
ตาย <laughs> ตาย
แฟนทัสซัมบลัสโอ บีมแดสเซิล
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะเดี๋ยวตัดไปก่อนนะ โอเคนะผมเดี๋ยว เอาใหม่นะ
งานที่นี่คงง่ายไปแล้ว
เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค
ลองขึ้นเครื่องบินไปที่อื่นดูสิ
มันเยอะไปลืมกดแท็บด้านข้างไงมันมีนี่ลืมไปดันใช้คลิกขวา แตกเลย เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ชัด
โอม
ไม่อะไร
อะไร
เงาจงออกมา พรแห่งแสง
รอบนี้ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด จริงนะจริง
ไลฟ์เดรน
นะ แกะก็แค่เบสนะเก็บปกติแกะเข้าด่านมันจะชอบเบสรูให้ตัวเองใช่ไหมอันนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะให้เบสให้ใบนะใบกะลา
ดูดวิญญาณ
นี่สำหรับทีมที่ไม่มีลิงนะ รอบนี้ไม่พลาดนะเล็งถูกแล้ว แต่ใบจะตายนะฮะตอนนี้ นะให้เบสไว้นะเพื่อให้ stat attack
เอามินิ
นะครับมันเยอะนะครับ มันดูน้อยๆไปนะ
เอา
เมื่อกี้ยัง3 4 5มาถึงตอนนี้ไม่เหลือ3อะไรแต่ก็แรงอยู่ดี นะก็ยังแรงเหมือนเดิมนะเนี่ยรังแรงนะฮะ มอนแทบไม่ออกก็จริงแต่คือมันเป็นวิธีเดียวที่เวลแล้วยังไงเราก็ไม่ตายในด่านนะไว้ใจรับประกันได้ ถึงคาวผมจะ65มันไม่เกี่ยวนะคาว45คาว40ทำได้หมดนะอันนี้ ขอแค่มีออมิมิกนะแต่ให้ไม่มีออมิมิกก็ไม่เป็นไรมันก็ ยังใช้งานได้ ก๊อปใบมา แต่มันก็อาจจะไม่ชัวร์มากแต่ว่าแนะนำว่ามีออมิมิก work กว่า
เวทรักษา
ใน skill เนี่ยนะ
พรแห่งแสง
คอยดูนี่เถอะ
ลูมิเนต
มันเป็นวิธีเดียวที่ค้างคาวจะเอาตัวรอดได้นะโดยที่ไม่มีลิงดินด้วยก็คือไม่ย้ายรังนะไม่ต้องใช้ skill ย้ายรัง หน้าที่คาวก็เป็น damage
คอยดูนี่เถอะ
จากหน้าที่คาวเป็นแค่ย้ายรังนะ ทีมนี้มีข้อดีคือก็จบรังเร็วอะจบรอบทำรอบมอนไม่ออก นะมอนออกนิดเดียว อยู่ที่ทีมนะทีมเรียกมอนได้เยอะก็ได้เยอะนะ ให้ดูอีกรอบนะ
ฉันมีงานง่ายๆสำหรับเจ้าเยอะเลยล่ะ
อันนี้มันต่างกับกระต่ายแค่นิดเดียวนะกระต่ายมันจะ เล่นโดยการยิง SP ให้ค้างคาว2เข็มนะแล้วก็ยิง SP ให้ใบนะ4เข็มกับเลือด4เข็ม แล้วใบก็ค่อยเปิดเขานะ ส่วนอันนี้จะต่างกันนิดนึงคือ Illuminate ให้แกะต้อง Illuminate ให้ค้างคาวนะแล้วก็เบสให้ใบนะ แต่ว่ายังไงวิธีการทำ damage ก็แบบเดิมให้ค้างคาว นะชาร์จแล้วก็ปั่นเคลียร์มอนนะ ส่วนเพื่อนร่วมทีมก็ ทำให้มอนมันออกนะเรียกมอนออกมา
ขอให้สนุกนะ ลูมิเนต
ดูกันอีกแล้วครับแกะได้รู้เห็นไหมฮะแล้วแกะก็จะเบสนะฮะสังเกตดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวก่อนที่ระหว่างที่ใบจะเปิดเขานะก็จะใส่โล่รีเพลเข้าไปนะโล่ชมพู
แสง
เราก็ยืนรอนะ ครับเปิดเขาเปิด Enrage นะครับเขานะครับ Enrage ก็มีเปิด เนี่ยอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ นะ3นะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ แต่ก็ ถ้าปาดนี้ก็รู้เรื่องนะ นะ ก็ลังหายครับ ชุดเดียว นะ นะ ลังก็แตกครับบอลหายหมด นะครับเป็นวิธีเวลที่ save ชีวิตทั้งเพื่อนร่วมทีมกับตัวเราได้นะ แล้วเล่นยันจบด่านได้เลยนะ ถึงมอนจะออกมาน้อยไปหน่อยนะ เราก็ชาร์จรอให้เพื่อนเรียกมอนออกมาเยอะๆ เพราะเลือดเราเยอะอยู่แล้วนะมีแกะเบสอะไรไปนะ นะ ก็ แตกนะครับผม นะ โอเคครับผมก็ มาแชร์วิธีนะลงด่านนะจะได้ไม่ต้องไปพึ่งลิงนะ เพราะช่วงนี้ลิงดินก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วแหละนะ
แคมป์อื่นกำลังต้องการคนช่วยเลย
จะหาลิงยากนะครับช่วงนี้
ไม่ลองไปดูเหรอ
ยกเว้นลิงที่มาฟาร์มหาสติงไปขายนะครับ อันนี้เราก็เวลด้วยตัวเองนะครับ อ้าวเดี๋ยวไอ้ทัศน์
ฮะ
ทำหอกเลยไม่ใช่มาผิดแล้ว
กดผิด
ขอให้สนุกนะ
อ๋อตลก
ใครว่านั่นน่ะ
ไอ้ที่ตุ่นที่เล่นอันนั้นไงตุ่นที่ไปด่าน
อันนั้นคือ
ไอ้ที่จะไปด่านนั้นกันอ่ะด่านที่เราจะไม่เวลด่านพึ่งกัน เดี๋ยวนะ โอเคก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะไว้นะ แต่ก็ไม่ได้ทำคลิปบ่อยหรอก แต่ก็เดี๋ยวมีทิปมีทริคอะไรก็จะมาแบ่งนะ
เลเวลเจ้าสูงเกินไปสำหรับงานที่นี่แล้วนะ
โอเคแล้วผม